สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับ วันนี้แอดจะมาตามความฝันของพี่นางนะครับ พี่นางนะครับ ฝันเห็นปู่คำแสนทีไรเลขเข้าทุกทีนะ เข้าทุกงวดด้วย งวดที่ผ่านมา ฝันว่าปู่คำแสนไปเลขหลักกิโลนะครับ เลขหลักกิโลก็ออกจริงๆ นะครับ 056065 นะครับ 056065 อยู่ที่หุ่นไม้นะครับ เขียนไว้ชัดเจนเลยครับ พี่นางก็ฝันเห็นว่าปู่คำแสนไปที่หลักกิโลนะครับ คุณผู้ชมนะครับ งวดนี้พี่นางฝันว่าอะไร รอติดตามนะครับ ฝันแม่นจริง ๆ นะครับ มาแล้วถูกมาแล้วนะครับ ตลอดนะครับ ถูกงวด ถ้าฝันถึงปู่คำแสนเมื่อไหร่ ถูกทุกครั้งนะครับ อ่ะ กดแชร์กดไลค์ให้แอดเด้อนะครับ อ่ะ เรามาตามดูกันนะ พี่นางฝันว่าอะไรบ้างนะครับ งวดนี้ฝันเห็นปู่คำแสนอีกหรือเปล่า เอา เรามาตามกันครับ ครับ สวัสดีครับพี่นาง สวัสดีครับผม
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดี FC ทุกด้วยนะครับ อ่ะ พี่นางครับ ฝันแม่นๆ ทำไมพี่นางฝันเห็นปู่คำแสนทีไร เลขเข้าทุกทีเลย
ก็ว่าอยู่นั่นแหละ ก็ถึงบอกว่าแต่ก่อน ตั้งแต่ตอนท่านมาก็ฝันเห็นตลอดแหละ แต่ไม่เคยพูด
ไม่เคยพูด
จ้ะ เพิ่งมาเริ่มพูดงวด
อ๋อ
แล้ว แต่งวดนี้สงสัยไม่ฝันเจอแล้ว
ฝันยังวันนี้
ฝันแล้วจ้ะ
อ๋อ เจอปู่คำแสนไหม
ไม่เจอ ไม่เจอปู่แล้ว
ยังไม่เห็น
เป็นครูค่ะ
เป็นครู
เป็นครู ฝันเห็นเป็นครู
แต่ว่าปู่คำแสนไหม หรือว่าครู
เป็นในฝันน่ะ เขาเป็นครู เป็นครูผู้หญิงกับครูผู้ชาย แต่ตัวเองไม่รู้จัก
อ๋อ
ฝันว่าเขาเป็นครู
ครับ
ก็หลังหวยออกได้ 2-3 วันละมั้ง
ครับ
ก็ฝันว่าตัวเองน่ะไปที่ขุขันธ์กับแม่
เดี๋ยวพี่นางนี่หันมาทางนี้นิดนึงนะ พอดีตรงนี้เป็น เดี๋ยวมานี่ก็ได้ไหม เดี๋ยวหันหน้า
จะได้เห็นคน
อาจจะได้เห็นปู่ทางนี้ด้วย ปู่เปิดทรัพย์ตรงนี้ อันนี้อะไรเนาะ
เปิดทรัพย์จ้ะ ตรงนี้
ปู่เปิดทรัพย์ อ๋อ
เป็นคนเฝ้าสมบัติตรงนี้
เฝ้าสมบัติ อ๋อ งั้นก็มาไหว้ตลอดใช่ไหม
ไหว้ตลอดจ้ะ ตรงนี้ไหว้ เพราะว่าที่ไหว้มีแต่เห็นทั้งนั้นเลย
เห็นทั้งนั้นเลย ฝันเห็นแล้วก็นิมิตเห็น
ฝันเห็นด้วยแล้วก็นิมิตเห็นด้วย
ครับ ก็เลขของพี่นางงวดก่อนเนี่ย บอกว่าปู่คำแสนไปที่หลักกิโล ก็เลขก็อยู่ที่หลักกิโลจริงๆ นะครับ เลข 0 ที่ปู่เขียนให้อะไรนะ
056 ไหม เลข
056 จ้ะ 056
จ้ะ
มัดไว้เต็มๆ เลยเนาะ ที่จริงถ้าไม่อั้นนี่สงสัยจะถูกเยอะ
ถูกเยอะ แต่มันซื้อไม่ได้จ้ะ ก็เลยไม่ถูก
ซื้อไม่ได้ อ่ะ เล่าความฝันต่อพี่นาง ตอนนี้ฝันเห็นครู
ก็รอบนี้หลังหวยออกได้อยู่ 2-3 วัน ฝันว่าตัวเองน่ะไปที่ขุขันธ์รอบนี้
ครับ
ขุขันธ์ว่าไม่รู้ไปไหนกับแม่ไปในตลาดแหละ แล้วทีนี้ก็กำลังจะเดินกำลังจะซื้อของ
ครับ
แล้วก็มีครูผู้หญิงเขาเดินมา กี่เดินมาเขาจะมาเดินถามทางจะไปร้านอะไรสักอย่างในฝันจำไม่ได้ แต่จำได้ว่า กีเดินมาแล้วมาถามทางว่าจะไปร้าน แล้วทีนี้ทางนี้ไม่รู้จัก แล้วก็มีครูผู้ชายเขาก็เดินมาฝั่งทางนี้
อืม
แล้วเขาเป็นคนบอกทาง
โอ้
ทีนี้เขาบอกแบบเนี้ยกีเขียนให้เลยนะก็บอกว่า
ครับ ก็เขียน
ครูก็ไปอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นไปทางนี้มันจะขึ้นสาย507เลยเขาพูดแบบนี้เลย
ได้ยินเราสาย507
จ้ะกีบอกทางครู้ผู้หญิง
โอ
ครูผู้หญิงเป็นคนถามทาง แล้วก็มีครูผู้ชายเขาเป็นคนบอก แต่ทางนี้ไม่รู้จักทางนี้อยู่ตรงกลาง
อืม
จ้ะแค่นั้น
ก็บอกเป็นตัวเลขเลยเหรอ
บอกเป็นตัวเลขแล้วเขาก็เขียน
สาย
สาย507เขาบอกว่าเนี่ยครูไปตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นเส้น507ไปเลย
อืม
ขึ้นสาย507ไปเลย
แต่เขียนเลข507ด้วย
ไม่กีทำแบบเนี้ย แล้วมาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปอย่างเงี้ย กีขีดขึ้นให้เลยเขาทำแบบนี้เลย
อืม
ครูผู้ชายเป็นคนบอกพูดแบบเร็วๆอ่ะพูดดังด้วย
โอ้โห
จ้ะ
507นี่ฟัง
507
ตื่นเช้ามานี่จดไว้เลย
ไม่ต้องจดเพราะว่าถ้าเขาให้จำนี่คือจะจำได้
จะจำได้เลยอ๋อ
จะจำได้เลย แล้วเขาจะไปร้านไหน อันนั้นจำไม่ได้ แต่จำได้แค่ว่า ครูผู้หญิงมาถามทาง แล้วตัวเองไม่รู้จัก ก็มีครูผู้ชายเป็นคนบอก แบบนั้น
อ๋อ แล้วฟันวันไหนนะพี่นางฟันวันไหน
จะ หลังจากหวยออกได้2 วัน 2-3 วัน
2-3 วัน
จ้ะก็คือถ้าแม่นจริง ๆ ก็ถ้าออกถ้าฝันอย่างนี้ก็จะตรง
อื
จ้ะ
ม ก็อ่ะความฝันตัวนี้แบบ
ทีนี้บวกกับว่าตัวเอง
จ้ะ
นั่งแล้วก็เห็นต้นยางด้วย ตัวเองก็คิดแล้วแหละว่าเอ๊ะเลขมันจะอยู่ที่ต้นยางต้นนั้นบ่นั่นแหละก็ไปฝัน เขาก็ย้ำให้อีกที แล้วก็มาเจอจอจานอยู่ตรงหินอีก ก็เลยว่ามั่นใจว่ามี7
มี 7 อ๋ออ่ะ
ก็ จ้ะเนี่ยเลขที่เขียนเอาไว้
โอ้เดี๋ยวพี่นางเขียนไว้แล้วเอาขอดูหน่อยเนี่ยมืดนิดนึงนะโอ้มาทีไรมืดทุกที
จ้ะ มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นพี่เห็นครับเห็นอยู่ครับ นี่ดูเลยนะครับ
จ้ะ
507เนี่ย
สาย507เขาบอกขึ้นสาย507
สาย ไม่ใช่เลขออก507นะ
ทีนี้ในฝันน่ะ ในฝันเส้นขุขันน่ะ ตัวเองว่า เอ๊ะ มันมีด้วยเหรอเส้นสาย507คือเขาคุยกันตัวเองก็ยืนคิดอยู่นะ
ครับ
ทีนี้ตื่นมา ก็มานั่งคิด เอ๊ะ เส้นสาย507มานึกได้อีกที อ๋อ มันเป็นเลขที่ต้นยางที่ตัวเองว่าจ้ะ
โอ
มัน้เลขที่ต้นยางที่ตัวเองนั่งเห็นว่าเลขมันจะออกเลขนี้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วกลางคืนก็ไปฝันจ้ะ
โอ้แล้วเลขในที่ต้นยางเลขอะไร
มัน705
705
จ้ะ
โอ้ เลขในต้นยาง
จ้ะเลขนั่นแหละ
ตอนนั่งสมาธิ
เหมือนตอนที่บอก590อันนั้นนั่งเห็นหินตรงนั้นน่ะ
ครับ
ชัดมากก็เลยว่ามันต้องมี5ถ้านั่งเห็นหินที่ใดมันจะมี5ตัวเองก็เลยชอบก็เลยบอกไปว่า950วันนั้น
950
ที่ฝันน่ะ
ครับ
งวดที่แล้วจ้ะ ก็คือหลายอย่างอ่ะ ที่เราจะ
ฝันหลายอย่าง
จ้ะ
แล้วสรุปตัวเลขก็คือตัวนี้พี่นางชัดอยู่จ้ะชัดได้อยู่
สรุปตัวเลขก็
นะครับ
แต่ 7น่ะเหมือนจะมีแน่นอนเพราะว่าไปเห็น หอยเขาเขียนไว้ข้างบน
หอยทาก
จ้ะ
โอ
เลขห้อยทากเขาเขียน
<coughs> อืม
อันนี้เลขหอยทากด้วย
หอยทากมันเป็นยังไงเลขหอยทากเนี่ยมายังไงครับ
กี่เขียนจอจานเห็นเป็นตัวหนังสือจอจานแล้วก็46นี่เขาเขียนเลยแต่มันมืดแล้วถ่ายไม่ได้
อ๋อถ่ายไม่ได้เนอะมืด
จ้ะ เนี่ย
แล้วก็อะไร64เนี่ยคืออะไร64 642
ก็เห็นจอจานแล้วก็เห็นเลข4เห็นเลข6จ้ะ
อ๋อแล้วก็24อะไรครับ24
24เนียงเขาเห็นเขาก็เลยเขียนใส่ไปด้วย
อ๋อ ผู้มีเซนส์เห็น
42 ผู้มีเซนส์เห็นอันนี้เขาเขียนให้
อืม อ๋อครับอ่ะ
แต่ทางนี้เห็นเป็นจอจานก็เลยมั่นใจว่า76 74นั่นแหละชอบ7
ครับ 76 74อ๋อเลขก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวขอดูหน่อยชัดๆเลยนะ มี เดี๋ยวนะดูครั้งนี้ขอดูนิดนึงจ้ะ กล้องไม่ค่อยชัดแล้วมืดแล้วเนี่ยโอ้โห มาตอนดึกเนี่ยอย่างนี้แหละเนาะ <laughs> มาดึกที่ทุกทีเลยที่นี่ นะเพราะนะ พี่นางลองอ่านใช่อะไรบ้างเนี่ยไม่ชัดเลยอ่ะ
46
เออตั้งไว้เนี่ยอ่ะ
42 76 79
โอ้76 79
อันนี้เลขที่เห็นเป็นจอจานเป็นเลข6เป็นเลข4
แล้วก็76มาจากไหน
ก็เห็นอยู่ใกล้ๆจอจานมันคล้ายๆและบวกกับว่าเป็นเลขที่บ้านตัวเองด้วยบ้านเลขที่ตัวเองมัน67
67
จ้ะ
แล้วก็ข้างหลังอะไรครับ
ข้างหลังอัน
79อ่ะ
79
มาจากไหน 79
6 น้องเขาเขียนสงสัย 6กับ9เขาเห็นแหละ
เขาเห็น อ๋อเขาเห็นอ๋อจ้ะ
จ้ะกีก็เลยเขียนให้
ครับ
เป็นแนวทางให้คนดูเนาะ
แต่ว่ามาสรุปเลขความฝันของพี่นางดีกว่าตัวนี้ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะฮะ
<laughs> จ้ะอันนี้เลขหอย
เดี๋ยว เลขหอยเฉยๆนะครับหอยทากที่อยู่ใน
อันนี้เลขฝัน
เอาเลขฝันดีกว่านะครับอ่ะ
จ้ะ
นี่ครับเลขฝันอ่ะพี่นาง
เลขฝันชอบนี่แหละชอบเนี่ย2ตัวตัวเองที่จะต้องซื้อคือเลขตรงนี้แหละ
ครับ
แต่เลข 3ตัว
0 7 5 0 7เนาะ
507 75 79แล้วก็70
มืดมากเลยมืดเร็วมากเลย นะครับ ก็เป็นความฝันเนาะ เป็นแนวทางนะครับ ก็ถือว่าฝันแม่นนะครับเพราะว่าฝันทีไร
ก็รอบนี้ทำไมถึงว่าฝันแปลกมากเพราะว่า ทำไมถึงฝันเห็นเป็นครูบาอาจารย์อยู่ขุขันธ์เพราะว่า เมื่อคืนก็ไปฝันเห็นพ่ออีกพ่อแกเสียแล้ว
อืม
ทีนี้ครูบาอาจารย์ของพ่อน่ะก็เป็นคนคือพ่อเขาบ้านเดิมเขาขุขันธ์
ครับ
คือครูบาอาจารย์เขาอยู่ที่บ้านหัวเสือ
อ๋อ
นั่นแหละฝันเห็น ตรงเส้นนั้นแหละเส้นสายนั้นแหละ
ครับ
เห็นถนน
อ๋อ
ก็เลยว่าต้องเป็นแบบครูบาอาจารย์ของพ่ออะไรอย่างนี้นะ
เพิ่นให้
จ้ะ เพราะว่าฝันเห็นครูผู้หญิงแล้วก็ครูผู้ชาย แต่ตัวเองไม่รู้จัก
ผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่ผู้ชายเลขอะไรนะ
ก็ ผู้ชาย เนี่ยจ้ะ เขียนไว้แล้ว 458 เป็นเลขเดิมที่ฝันเห็นปู่คำแสนที่ว่าเขามาเป่าหัวให้
มาเป่าหัวให้
ที่ว่ามันออก 458 เลขหน้านะ
โอ้
แล้วทีนี้นี่แหละมาฝันเห็นครู ครูผู้หญิงผู้ชาย ครูผู้หญิงเป็นเลข 4 ครูผู้ชายเป็นเลข 5 แล้วก็เอา 8 ใส่ไปด้วย เขาเป็นครู
เขาเป็นครูเนาะ อ๋อ
จ้ะ แล้วก็เห็นแม่ด้วยนะ ฝันเห็นแม่ด้วยก็เอาเลข 8 ใส่ เพราะแม่อยู่ด้วย ถ้าฝันเห็นแม่ที่ใดมันจะเป็นเลข 8 ทุกที
ขออนุญาตเปิดไฟหน่อย
จ้ะ นี่แหละ
จะชัดหน่อย โอ้ นี่ถ้าเปิดไฟตั้งนานโอเคละนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเนี่ย โอ้ เนี่ย
เปิด อันนี้เลขหน้าของลอตเตอรี่งวดที่แล้วที่ฝันเห็นปู่ฤาษี ตัวเองเอาเลขท้ายลอตเตอรี่ไว้ 458 แต่มันอยู่ข้างหน้ามันเลยไม่ถูก
อ๋อ นี่ยุงกัดใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ ยุงกัดด้วย
ยุงกัดเนี่ยสู้เนี่ย พี่นางก็สู้จริงๆนะครับเนี่ย สู้จนว่านะครับ คนขายก็สู้จนอยากให้ FC ได้เห็นนะครับ
อยากให้ถูก
อยากให้ถูกเนาะ
เพราะว่าตัวเองขายลอตเตอรี่ส่วนมาก มีแต่คนบ่นติดหนี้ติดสิน อย่าว่าแต่คนซื้อเลย คนขายก็ติดหนี้ติดสิน
อ๋อ
อยากถูกเหมือนกัน
อยากถูกเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ตีความฝันยังไม่แม่น ยังไม่ ที่แม่นก็อั้นอีกเนาะ
จ้ะ ถ้าเราซื้อได้อย่างงวดที่แล้ว ถ้าเขาไม่อั้นน่ะ ก็ถูกอยู่ ตั้งใจว่าจะซื้อแหละเลขสองตัว
ครับ
ลอตเตอรี่เราก็มันแพงเนาะ เราก็ไม่ได้เก็บไว้ 9559 มันเป็นเลขดัง ตัวเองก็ขายหมด
ขายหมดเลย
ลูกค้าแหละเขาถูกกันเยอะ เขาได้กันคนละสองสามใบกันทุกคน
เขาเอาไว้เลยบอก อ๋อ
ก็จะสั่งไปจ้ะ บางทีตัวเองฝันด้วยบอกเขาบ้าง อย่างนี้นะ
ครับ
ก็แล้วแต่
ครับ ก็ชอบประมาณนี้ เลขก็มีไม่กี่ตัวเองเนาะ
จ้ะ เนี่ย วันนี้ชอบ เลขเดิมทั้งนั้นเลย เลขที่ฝันเห็นปู่เจ้ากาดำด้วยนี่แหละ อยากจะซื้อเลขนี้แล้วก็เลขนี้ด้วย
ทำไมมาฝันเห็นปู่เจ้ากาดำตอนไหน ตอน
ไม่ ที่ฝันที่ว่าเห็นเขาหามหมูขึ้นไปบ้านปู่เจ้ากาดำ แล้วมันออกท้ายเลข 5 มันก็เหลือ 75 กับ 79
โอ้ เลขท้ายมันออกไปแล้ว
ที่มันออก 95 ไปแล้ว
95 ไปแล้ว อ๋อ
คือเลข ไม่รู้นะ ตัวเองฝันแล้วก็ชอบ ชอบเลขเนี้ย คือฝันทีไรแล้วมันชอบอะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร แต่ว่าถ้าฝันเห็นว่าเป็นปู่เจ้ากาดำก็จะต้องมี 7 มี 5 มี 9 มันก็ออกมา 95 จริง
ๆ แต่นี่ฝันเห็นครูเนาะ ก็
รอบนี้ฝันเห็นครู
ครูบอกเลขด้วยเนาะ สาย
ครู มีครูผู้หญิงที่มาถามทาง แล้วก็มีครูผู้ชายเป็นคนบอกทาง
ครับ อ๋อ งั้นก็ฝากเลขนี้ไว้เนาะ 507 เลขสวยมาก
จ้ะ
จะมาอีกบ่ 507
มันมา แล้วมันมาตรงกับเลขเดิมที่เราฝันงวดที่แล้วด้วยจ้ะ
ครับ
นี่แหละ
แล้ว
75 79 70
70 มายังไง 70 ครับ
70 อันนี้ ฝันเห็นพ่อกับแม่
อ๋อ
เมื่อคืน มันมาย้ำกับเลขตัวนี้นะ เห็นพ่อกับแม่กี่ <laughs> กอดกันนะ
อ๋อ เห็นพ่อกับแม่กอดกันรักกัน
แล้วพ่อกีตายแล้ว <laughs> ก็เลยเอา 70
เอา 70 อ๋อ
แล้วมันก็มาชนกับเลขที่ครูบอกด้วยเนี่ย
พ่อกับแม่นะครับ ก็เลยตีเป็น 70 อ่ะ
จ้ะ
คุณผู้ชมอาจจะตีไม่เหมือนกันก็แล้วแต่เด้อ
จากกีไม่กี <laughs> กอดกันก็ <laughs> เห็นพ่อกับแม่
เห็นพ่อกับแม่กอดกันรักกันอ่ะ
จ้ะ
นะครับ
ก็เลยนี่แหละ แล้วมันก็มาตรงกับเลขท้ายที่ครูกีบอก
นี่ครับ พี่นางคือฝันแม่น แล้วก็ฝันยังไงก็บอกอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าไม่ได้ฝันแล้วบอกนะครับ ขนาดฝันว่าพ่อกับแม่กอดกันก็ต้องเอามาเล่า เพราะว่าเป็นเรื่องจริงเนาะ
<laughs> ก็
ความฝันจริงนะครับ
มันมาจากไหนเลขมันก็ต้องมาจากความฝันทั้งนั้นนะที่ทำไมมันถึงได้ชอบตัวนี้
จาก
เพราะว่าเมื่อนั่นแหละ พอฝันปุ๊บแล้วตัวเองก็ขึ้นมาไหว้ก็มาเจอเลข 7อยู่บนหินอีกก็เลยชอบว่ามีเลข 7
ชอบมาก นี่
จ้ะ
อ่ะเป็นแนวทางเนาะพี่นางเนาะ ก็มีโอกาสที่จะฝันเห็นปู่คำแสนไหมเพราะเหลือเวลาเยอะก็ไม่แน่เนาะ
ก็ไม่แน่จ้ะก็รอดูก่อน
ถ้าฝันเห็นปู่คำแสนเมื่อไรเนี่ยเอสจะตามให้นะตามถึงที่เลยทีนี้ตามหาปู่ด้วยเดี๋ยวก็จะไปหาปู่คำแสนด้วย
จ้ะ
เห็นว่าปู่จะทำบุญกฐินด้วยเห็นว่าจะฝากทำบุญด้วยใช่ไหม
ค่ะ จะฝากไปกับ
ขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์
ขุมทรัพย์พญานาคจ้ะเดี๋ยวจะฝากไปค่ะ
เดี๋ยวจะไป อ๋อ
จะฝากไปอยู่ตั้งใจอยู่ว่า ถ้าว่าขุมทรัพย์มาก็จะฝากไปอยู่
ครับ
จ้ะ
อ๋อนี่ครับพี่นางนะครับเพราะว่าปู่คำแสนเคยมาที่นี่แล้วมาปฏิบัติ
ทำบุญ จ้ะ
ที่นี่ด้วยเนาะ
ก็ ที่ฝันเห็นเขาที่ว่าปู่มาเป่าหัวให้ยกเห็นไหมมันออก458เลขหน้างวดเมื่อกี้
โอ้นี่อันนี้ออกไปแล้วใช่ไหมเป่าหัว
ออกแล้ว
อ๋อที่
แต่ว่า แต่ที่เขียนไปเพราะว่าเราฝันเห็นครูผู้หญิงผู้ชายแล้วเขาเป็นครูก็เลยเนี่ยแล้วเห็นแม่ด้วยก็เลยชอบเลขนี้
โอ้เลขนี้คือชอบ
จ้ะก็นี่แหละเลขที่ตัวเองจะต้องซื้อ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ไม่เยอะนะก็มีไม่กี่ตัวเองอันนี้คือ
ไม่เยอะ ซื้อไม่เยอะจ้ะแต่รอบนี้รู้สึกจะเขียนแต่เลข2ตัว
7นี่มาเยอะเลย7นี่มาทุกตัวเลย1 2 3 โอ้7มาทุกห้อยเลยที่ไม่มี7ก็คือตัวนี้
ไม่รู้ชอบเลข 7อ่ะ ใช่
โอ้โห
ชอบ7ก็มาเห็นจอจานอยู่ตรงหินด้วยนะ
ก็น่าจะ7อีกนะ
จ้ะก็เห็นจอจานก็7อีก
จอจอ จอจอ
จ้ะ
ไม่ใช่จะจูนจูนนะ
77
77
อย่าพูดอย่างนั้น
โอ้ยไม่มาละมั้ง
ตัวเองไม่เคยซื้อเลขคู่ด้วย
00นะครับ
จ้ะ
อ่ะขอบคุณพี่นางมากเด้อนะครับก็ถูกผิดอย่าว่ากันเพราะว่าความฝันก็ช่วยกันตีเนาะ
ค่ะ ก็ จ้ะ
เล่าความฝันไปแล้วนะครับแต่ว่า จะตีเป็นยังไงก็ให้คุณผู้ชมช่วยตีด้วยตีความฝันเนาะแต่พี่นางก็ฝันแม่นจริงๆนะยอมรับ
จ้ะ ก็ฝันไม่เยอะเรา ฝันเราจำได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น ก็ไม่มีอะไรที่ว่านั่น เพราะว่าฝันแต่ว่าเห็นครูผู้หญิงกีมาถามทางจะไปร้านอะไรสักอย่างนั้นจำไม่ได้ แล้วก็มีครูผู้ชายกีมาบอกทางแค่นั้น
บอกอะไรนะ
บอกทางนี่แหละที่ว่าให้ขึ้นไปอย่างนี้ไปอย่างนี้แล้วก็ให้ขึ้นสาย507ไปเลยกี
อ๋อเขา ขึ้นซ้าย507
เออ
ก็
แล้วในฝันตัวเองก็ยืนอยู่ว่า ถนนที่ไหนมันจะมีสาย507คิดอยู่ในใจพอตื่นขึ้นมา อ๋อสงสัยเขาบอกเลขมั้งเพราะว่าตัวเองอะนั่งเห็นต้นยางก่อนแล้วตอนหัวค่ำ
อืม
จ้ะ
นั่งสมาธิประจำไหมตอนนี้วันนี้ก็จะมานั่งเหมือนกันเนี่ย
จ้ะ นั่งอยู่ค่ะก็นั่งอยู่
อ๋อ
ก็นั่งอยู่
สุดท้ายนี้ก็
นั่งเล็กๆน้อยๆไปเรื่อย
ขอบคุณพี่นางมากนะครับแบ่งปัน FC นะครับ
ๆจ้ะให้โชคดีให้ถูกกันทุกคนเฮงๆรวยๆจ้ะ
ครับเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ คืออยากแบ่งปันเฉยๆนะครับคุณผู้ชมเนาะ
จ้ะ
ก็ขอบคุณพี่นางอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ
ให้ถูกแล้วกัน
ให้ถูกเลขทันเลยสาธุคุณผู้ชมนะครับอ่ะสาธุสาธุอ่ะ
<laughs> จ้ะ เลข4อันนี้เลข6เห็นไหมมองลงข้างล่างอีกมันจะเป็นจอจาน นี่นี่นี่เห็นไหมจอจานอยู่มุมเนี้ยโอ้
โอ้แต่มันมืดอะเนาะ
เดี๋ยว เพราะว่า อันนั้นบังต้องมาตรงนี้จ้ะ
เดี๋ยวขอ
แต่อย่างนี้ทางนี้เห็นเลย
นะโอ้นี่
เห็นไหม76 น่ะ
อืม โอ้
จอจานน่ะชัดแรงเลย เห็นยัง เดี๋ยวจะชี้ให้ดู นี่นี่
ไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้ที่จริงอ่ะตรงเนี้ยต้องถ่ายให้เห็น
เดี๋ยวต้องมาด้านนี้อ่ะขอ
นี่มาตรงนี้ช่องนี้ ไปให้พ้นตัวเนี้ย
อืม
เนี่ย
ขออนุญาตเด้อ
จอจานเนี่ย เห็นเมื่อคืนนี่
โอ้เห็นจอจานชัดอยู่ เห็นละ
<laughs> เลข6ข้างบนเลข4ข้างบน
เนี่ย
<laughs>
ดูเอาเด้อผู้ชม
เพิ่งเห็นเมื่อคืน
โอ้โห
เลข 4เลข6 จอจาน
นี่ เหมือนกับอะไรนะ เลขสี่ตัวนี่
เลข4
สี่อะไรเนาะสี่
4แล้วก็6ข้างล่างแล้วก็จอจานอยู่ข้างล่างสุดก็746ก็ได้ที่เนียงเขาเขียนกันเนี่ยเมื่อกี้
โอ้แล้วแต่เห็นใครเห็นยังไงก็
จ้ะ
แต่ตอนนี้เจจอจาน
แต่ตัวเองอ่ะเห็นจอจานอ่ะชัดแล้วก็เลข6ตรงเนี้ยแต่นี่ไม่ชัดแต่เลข6ตรงนี้ชัดมาก
ไอ้จอจานครับ
นี่จอจานนี่
บังเนาะ ตัวนี้อ่ะ
บัง ถ้าตอนกลางวันอ่ะเห็นชัดเมื่อกี้
มามืดแล้วอ่ะโอเคเนี่ยมาตอน
เพิ่งเห็นเมื่อคืน
โอ้อยู่ในถ้ำนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะเป็นแนวทาง อ่ะสาธุสาธุอ่ะ นี่ครับอันนี้ตรงคือตรงที่อะไรครับ ตรงที่ขึ้นถ้ำบ่นี่
ตรงที่เราออกอะทางออก
ออกถ้ำอ๋อทางออกจำได้แล้วทิศพันธ์เคยออกมาตรงนี้แหละตอนเข้าถ้ำ
ส่องก็จะเห็นเป็นกระโจมเขาที่เขาอยู่
อ๋อ นี่นะ
ที่ปูอยู่
ปูอยู่อ๋ออุ้ยทำไมสีเขียว เนาะ
ถ้าถ่ายกลางคืนจะขึ้น
มันสีเขียวเลย อุ้ย
ใช่ ถ้าถ่ายกลางคืนขึ้นเลย
อือหือ อ่ะ
กีจะให้เห็นเป็นรูป เป็นองค์ท่านเลย
เป็นองค์ท่านเลยตัวนี้ โอ้ พญานาค
ใช่
เนี่ย มาดูสิ
มันเตี้ยนใด
จริงตัวนี้ โอ้
ถ้าถ่ายกลางคืนนะเห็น
สีเขียวมรกตสวยงามมาก โอ้
เป็นหัว เป็นมงกุฎเขานี่
มงกุฎด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดาพี่นาง เดี๋ยวเขาดูนี่ โอ้ นี่
นี่ตรงนี้
เหมือนเลยเนี่ย
นี่ตรงนี้
พญานาคเลยตัวนี้
ใช่ เป็นเศียรพญานาคเลย
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย
ตรงเนี้ย
เป็นเศียรพญานาคแล้ว
มันต้องแบบว่า คือคนเคารพแล้วก็บูชาด้วยเนาะ
ครับ แล้วด้านล่างนี่จะมาเห็นชัดเลย มรกตเขียวเลยเนี่ย โอ้
ที่เนี่ย ปู่อยู่ตรงนี้เลย
โอ้โห
ก็จะมาไหว้ตลอดก่อนกรีดยาง
ให้ขึ้นเลยเนาะ แต่ด้านใน
มันเห็น
แต่ด้านในเนี่ยเหมือนกับจะเห็นอยู่เนาะ สาธุเด้อ คนเจ้า ลูกหลานไม่ได้ลบหลู่เด้อ ลูกหลานอยากถ่าย
ให้ใครเขาเห็นก็ให้เขามีโชค
ให้ FC เห็น
เคยถ่ายแบบนี้ให้ลูกค้าเขาก็ยังให้เขาขอ เขาก็ยังถูกรางวัลที่ 2 เลย
อ๋อ เขาดูเอาแล้วก็
เขาขอเอา
อุ้ย พี่นางเนาะ นี่นะ ชัดมากเลยนี่
เจ๋งเลยเนาะ เจ๋ง
โอ้ เจ๋งสีเลยนี่
เจ๋ง เจ๋งรูปเจ๋งเรียงเลย
โอ้ ออกมาเลยตัวนี้ โอ้ น่าเชื่อเลยเนี่ย ขนลุก โอ้ย ออกเขียวออก
เจ๋งคิวเลยเนาะ
พี่แนง
กี่มาลอกคราบไว้สององค์นะตัว
พี่แนง
พี่แนง
มาดูหน่อยนี่
พี่แนงเขาเห็น
เห็นประจำมันน่ะ
กี้น่ะเห็นประจำ
เดี๋ยวไม่ต้องหรอก
ลอตเตอรี่แต่มันได้สั้นตักดู
ไม่ต้องใช้ลอตเตอรี่แล้ว โอ้ พี่แนงปิดไฟเลยก็ได้
กี่เคย
ปิดไฟเลยก็ได้ ปิดไฟเลยก็ได้ เพราะว่า เออ นี่
นี่
เห็นไหม
อ๋อ บนกระบาลเห็นไหม
นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นไหม อันนี้นี่ เศียรท่านเด้อนี่
ครับ
เศียรท่านแล้วก็
อันนี้เห็นนานแล้วตรงนี้
เห็นนานแล้ว
เห็นตลอด
ครับ
เห็นตลอด แต่ว่าเวลาเราไปนี่เห็นใช่เลยนะ
ครับ ตรงนั้นเป็นเศียรพ่อแก่ เศียร
นี่นะ
ฤาษีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
โอ้ นี่เป็นสีเขียว คือ
สีเขียวเนาะ
มาเลยเลยเนี่ย
เห็นเป็นสีเขียวมรกต
สีเขียวมรกตจริงๆ
พญานาค
สีเขียวมรกตเลย ปู่พญานาคเลยท่านให้เห็นเนี่ย
ปู่ภุชงค์ ปู่ขาวอะไรตรงนี้
ปู่ขาวบอก
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
เนี่ย นี่ตรงนี้นี่ใช่เลยเห็นไหมเนี่ย
สีเขียวน่ะ
สีเขียวมรกต แล้วตามมาตามมาแล้วเจ้าเนี่ยมาโชว์เศียรท่านเนี่ย เนี่ย เศียรท่าน
เป็นรูปช้างตรงนี้
เป็นเศียรท่านเลยเหรอเนี่ย
ครับ
อ๋อ โอเคครับ บารมีนะครับ ทางออกนี่ชัดมากเนี่ย